มาเดินเล่นอีกแล้วครับสวัสดีครับเร็วลักกี้ ครับ มาเดินเล่นอีกแล้วมาเดินเล่นครับผม คาบหญ้ามาด้วย ตุนเสบียงมาด้วยวันนี้ เดินมาเรื่อยๆจ้า วันนี้น่าจะถึงวิวอยู่ครับ เดินเที่ยวเรื่อยๆครับมาเดินเล่นหน่อย ออกกำลังกายหน่อยครับ มาเร็วลักกี้มาเลย ครับเดินมาเองเลยครับ มาเลยมา มาเร็วมาเร็ว มามา มาเร็วลักกี้เร็ว ครับ อ๋อ กินก่อนนะลักกี้กินก่อน มาเร็ว หยุดก่อนครับหยุดได้มีเห็นของกินก็กินครับ เห็นของกินก็หยุดกินข้างทาง มีต้นสับปะรดด้วย ก็เดินต่อครับ มาเร็วลักกี้ ไปออกกำลังกายก่อนเดินไป ไปเที่ยวก่อนวันนี้ไปเที่ยวเดินเที่ยวในป่าครับ มามา มาเร็ว ครับ วันนี้เดินได้ดีครับเดินเร็วอยู่ เดินมาเรื่อยๆครับ มาเร็วลักกี้มามา มามา มาเร็ว มามา มาเร็วมาเร็ว มากี่มา มา มาเร็ว แหม คันอีกแล้วครับมาถึงต้นไม้ใหญ่ก็คันทุกครั้งเลยครับ ถูต้นไม้อีกแล้ววันนี้ คันมากๆ มา เอาเดินต่อเร็วเดินต่อเร็ว อ๋อ โอ้สงสัยเข้าห้องน้ำก่อน ปวดอึแล้วเข้าห้องน้ำ มาแล้ว อ๋อเข้าห้องน้ำก่อนเหรอ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเดินต่อ เอาเยี่ยวด้วยสินี่ มามามา มาเร็ว